เตรียมใจให้พร้อมเถอะ เพราะ Series Nothing Phone สี่ เอ กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ และอาจพลิกโฉมตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางให้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่คุณคิดว่ามันจะเป็นการพลิกที่ดีหรือแค่การตามกระแสเท่านั้นล่ะ ดูเหมือนว่า line-up สมาร์ทโฟนของ Nothing จะขยายตัวอย่างต่อเนื่องหลังจากที่แบรนด์ได้ปล่อยเรือธงอย่าง Nothing Phone สาม ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ล่าสุดมีข่าวลือที่น่าสนใจว่าสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา และนี่คือทุกอย่างที่เรารู้จักในตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามไป พบ Nothing Phone สี่ เอ Pro ในฐานข้อมูลในนี้แล้วนะ มีผู้พบเห็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Nothing ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลในนี้ซึ่งเป็นระบบที่เก็บข้อมูลอุปกรณ์มือถือทั่วโลก โดยใช้หมายเลขโมเดล เอ ศูนย์ หก เก้า พี แม้ว่ารายการนี้จะไม่ได้ระบุชื่อรุ่นอย่างชัดเจน แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็น Nothing Phone สี่ เอ Pro เลยทีเดียว น่าเสียดายที่ข้อมูลในฐานข้อมูลไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดลึกซึ้งเกี่ยวกับสเปคฟีเจอร์ดีไซน์หรือราคาของมือถือระดับกลางรุ่นนี้ แต่การปรากฏตัวครั้งนี้ยืนยันได้ชัดเจนว่า Nothing ได้เริ่มพัฒนาต่อจาก Series Phone สาม เอ แล้วและนี่อาจรวมถึงรุ่นพื้นฐานอย่าง Nothing Phone สี่ เอ ด้วยเช่นกันเพื่อให้ผู้ใช้มีตัวเลือกมากขึ้นในตลาดระดับกลางที่แข่งขันสูง หากย้อนกลับไปดู Nothing Phone สาม เอ และ Phone สาม เอ Pro ที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ พวกมันใช้หมายเลขโมเดล เอ ศูนย์ ห้า เก้า และ เอ ศูนย์ ห้า เก้า พี ตามลำดับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่พบในครั้งนี้จะมีโอกาสสูงที่จะเป็นรุ่นสืบทอด โดยตรงซึ่งแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องในสายผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าการเปลี่ยนหมายเลขโมเดลเล็กน้อย สามารถบอกได้ว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาด้วย คาดการณ์สเปคและดีไซน์ของ Nothing Phone สี่ เอ Series แม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่เราสามารถเดาได้จากแนวทางของรุ่นก่อนหน้านี้ว่า Series สี่ เอ จะมีอะไรบ้างลองมาดูกันทีละจุดเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ดีไซน์ฝาหลังใส คาดว่า Nothing จะยังคงรักษาเอกลักษณ์ของดีไซน์ฝาหลังใสที่โดดเด่น ซึ่งเป็นจุดขายหลักของสมาร์ทโฟนทุกเครื่องในแบรนด์นี้ ทำให้ผู้ใช้สามารถมองเห็นส่วนประกอบภายในได้อย่างชัดเจน เหมือนกับการเปิดหน้าต่างดูโลกภายในเครื่อง และนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนรัก แต่บางคนอาจมองว่ามันดูไม่หรูหราเท่ากับฝาหลังโลหะ ไฟ Glyph Interface มีโอกาสสูงที่ไฟ Glyph เลดจะกลับมาอีกครั้งแม้จะยังเป็นแค่การคาดเดา แต่สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักนี่คือระบบไฟเลดที่แสดงการแจ้งเตือนและเอฟเฟกต์ต่างๆบนฝาหลังทำให้สมาร์ทโฟนดูมีชีวิตชีวา และเป็นส่วนตัวมากขึ้นเหมือนกับการมีดวงตาที่สื่อสารกับคุณ แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่ถกเถียงกัน เพราะบางคนบอกว่ามันเปลืองแบตเตอรี่มากเกินไป วัสดุตัวเครื่อง คล้ายกับรุ่นก่อนหน้า Series สี่ เอ อาจเปลี่ยนจากฝาหลังโลหะมาใช้พลาสติกเพื่อลดต้นทุนการผลิต ซึ่งช่วยให้ราคาจับต้องได้มากขึ้นสำหรับผู้ใช้ทั่วไป แต่ก็อาจทำให้รู้สึกว่าคุณภาพลดลง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป เพราะการใช้พลาสติกอาจช่วยให้เครื่องเบากว่า และทนทานต่อการตกหล่นมากขึ้นด้วย การอัปเกรดประสิทธิภาพ เราน่าจะเห็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่ที่ทำงานได้เร็วขึ้นรวมถึงแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และความเร็วชาร์จที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานและสะดวกสบายมากขึ้นตัวอย่างเช่นหากรุ่นก่อนหน้า มีชิปที่รองรับเกมระดับกลางได้ดีรุ่นใหม่อาจรองรับเกมที่หนักหน่วงขึ้นเล็กน้อย แต่ที่นี่อาจเป็นจุดที่ถกเถียง เพราะบางคนคิดว่าการอัปเกรดเล็กน้อยไม่เพียงพอในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว หน้าจอและกล้อง หน้าจอและกล้องใน Series Phone สาม เอ ถือว่าทำงานได้ดีอยู่แล้ว ดังนั้น Nothing อาจปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อให้ภาพคมชัดขึ้น หรือถ่ายภาพได้ดีกว่าในสภาพแสงน้อย เช่นการเพิ่มเซ็นเซอร์กล้องที่ดีขึ้น เพื่อถ่ายภาพเซลฟี่ที่สวยงามยิ่งขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่คาดคิด เพราะการอัปเกรดแบบ Incremental อาจไม่หวือหวา แต่กลับทำให้เครื่องใช้งานได้จริงมากขึ้น แม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลสเปคหลุดออกมามาก แต่การปรากฏในฐานข้อมูลในมีครั้งนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าแฟนๆ ของ Nothing จะมีมือถือระดับกลางรุ่นใหม่ให้ติดตามในไม่ช้า ซึ่งอาจรวมถึงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี้อาจเป็นจุดที่ถกเถียงกัน เพราะบางคนอาจสงสัยว่าทำไม Nothing ถึงไม่เปิดเผยข้อมูลก่อน เพื่อสร้างความตื่นเต้นมากขึ้น ที่มา Gizmochina เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์เก้า slash สามศูนย์ slash หนึ่งขีด phone ขีด ca ขีด series ขีด my ขีด b ขีด launching ขีดศูนย์ slash Mobile Man แล้วคุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยกับการเปลี่ยนวัสดุฝาหลังเป็นพลาสติกเพื่อลดราคาหรือไม่ หรือว่าการอัปเกรดแบบ Incremental ใน Series นี้เพียงพอสำหรับคุณหรือเปล่า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาถกเถียงกันเถอะ เพราะในโลกของเทคโนโลยีมุมมองที่แตกต่างกันมักนำไปสู่การเรียนรู้ใหม่ๆ